ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าที่วิทยาลัยเทคนิคตรังอำเภอเมืองตรังครับนายสกุลดำรงเกียรติกุลนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังครับได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมหกรรม Long Life Thai Fit ฟิตกายฟิตใจนะครับออกกำลังกายทั่วไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เช่นเดียวกันครับซึ่งภายในงานนะครับก็มีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึงประชาชนครับให้ความสนใจเข้าร่วมงานโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังครับได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อส่งเสริมนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายให้กับประชาชนมีสุขภาพที่ดีนำไปสู่การป้องกันโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า NCD นะครับเพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการส่งเสริมนะครับในการออกกำลังกายนะครับการเล่นกีฬาและให้ประชาชนนะครับมีวิถีชีวิตที่เขาบอกว่ากระฉับกระเฉงสามารถที่จะดูแลสุขภาพของตนเองได้อย่างเหมาะสมตามวิถีชีวิตและสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยมุ่งเน้นการป้องกันโรค NCD อย่างยั่งยืนและก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีความพร้อมสำหรับการเข้าสู่ช่วงของวัยสูงอายุนะครับได้อย่างมีคุณภาพภายในอนาคตครับ